หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ฟ้องแล้วมือตบธรรมราชให้ประกันตัว พนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินได้นำสำนวนสอบสวนพร้อมความเห็นควรสั่งฟ้องชายอายุ ยี่สิบแปด ปี ผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายนายธรรมราช ขณะเดียวกันนายธรรมราชผู้เสียหายเดินทางมาศาลพร้อมกับยื่นคำร้องขอเรียกค่าสินไหมทดแทนจากจำเลย ส่วนคดีอาญาพนักงานอัยการโจทก์และจำเลยแถลงไม่ติดใจสืบพยาน แต่ยังมีเรื่องค่าสินไหมทดแทนในส่วนแพ่งและจำเลยยังไม่ได้ยื่นคำให้การต่อศาลจำเลยเพิ่งได้รับคำเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในวันนี้จึงเห็นควรให้โอกาสจำเลยยื่นคำให้การต่อศาลภายใน สิบห้า วันและให้เลื่อนไปนัดพร้อมเพื่อสอบคู่ความในส่วนของพยานหลักฐานที่จะนำมาสืบในเรื่องค่าเสียหายอีกครั้งในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ระทึกไฟไหม้ตู้เก็บของตลาดคลองถมหวิดลามปั๊มน้ำมันร้อยตำรวจเอกณนิชาชูช่วยรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีเปิดเผยว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้รับแจ้งเพลิงไหม้ตู้เก็บของตลาดนัดคลองถมบ้านหนองนาคำตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจึงไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่พบเพลิงกำลังลุกไหม้มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีจึงใช้น้ำฉีดโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากเตาอ้างโล่ที่พ่อค้าแม่ค้านำไปเก็บในตู้เก็บสิ่งของหลังจากเลิกตลาดนัดแต่ไฟในเตาอ้างโล่ยังมอดไม่สนิทและช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่มีลมพัดจึงอาจทำให้เกิดสะเก็ดไฟลุกไหม้ขึ้นได้โชคยังดีที่เจ้าหน้าที่ดับไฟได้ทันหวิดลามไปปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้เคียงฝาแฝดป หก ลักกินของเซ่นในศาลปู่ตาก่อนล้มฟุบน้ำลายฟูมปากผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.บ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์รับแจ้งจากครูโรงเรียนแห่งหนึ่งว่ามีเด็กนักเรียนชายอายุ สิบสอง ปีชั้นป หก นอนหมดสติน้ำลายฟูมปากอยู่ภายในโดมของโรงเรียนนอกจากนี้ยังพบเด็กนักเรียนชายอีกหนึ่งคนอายุ สิบสอง ปีมีอาการซึมเล็กน้อยทราบต่อมาว่าทั้งสองเป็นฝาแฝดกันหน่วยกู้ชีพจึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนเมื่อสอบถามเพื่อนนักเรียนเล่าว่าเห็นพี่น้องฝาแฝดพากันเดินเข้าไปในศาลปู่ตาแล้วหยิบแอปเปิลขึ้นมากินจากนั้นเอาเหล้าขาวที่วางอยู่ใกล้กันมาดื่มเพื่อนๆเห็นแต่ไม่มีใครกล้าห้ามได้แต่มองไม่นานแฝดพี่ก็ควบคุมสติตัวเองไม่ได้กลายเป็นมาไล่ต่อยเพื่อนที่มาด้วยกันจากนั้นก็ล้มฟุบนอนอาเจียนจึงรีบไปแจ้งครูให้ทราบพ่อเบนซ์พาหมูเด้งรับรางวัลคลิปที่เป็นไวรัลแห่งปีเพจ Facebook ขาหมู and the Gang แฟนเพจแก๊งฮิปโปสุดไวรัลแห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวซึ่งมีพ่อเบนซ์พี่เลี้ยงตัวตึงผู้ปลุกปั้นขาหมู and the Gang ทั้งหมูตุนหมูกรอบและล่าสุดเจ้าน้องเล็กสุดโด่งดังหมูเด้งลูกฮิปโปแคระที่อวดความน่ารักจนกลายเป็นไวรัลทั่วโลกซึ่งพ่อเบนซ์ได้อุ้มตุ๊กตาน้องหมูเด้งจำลองเข้าร่วมประกาศรางวัล TikTok Awards Thailand พร้อมเขียนข้อความว่าเมื่อยแขนจัดพรุ่งนี้ลางานอีกหนึ่งวันละกันให้ผอ.ล้างบ่ออีกวันสำหรับงานประกาศรางวัล TikTok Awards Thailand พ่อเบนได้รับรางวัล TikTok ดีเด่นในหมวด Video of the Year ซึ่งตัดสินจากผลโหวตของผู้ใช้ TikTok ทั้งนี้พ่อเบนได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ได้รับรางวัลในครั้งนี้พร้อมเปิดคลิปวิดีโอคำขอบคุณจากน้องหมูเด้งให้แฟนๆได้รับชมด้วย สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องที่ อินเทรนด์ ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน